กราบสวัสดีครับอ่าก็ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ patch Full Pack นะครับนี่ก็เป็นเวอร์ชันที่สี่แล้ว นะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับก็เรามีก็มาตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งแล้วสองสามนี่ก็เป็นเวอร์ชันที่สี่แล้ว ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็เนาะ หลังจากเรียนจบมาอะไรมาก็ภาระงานบวกอะไรต่างๆก็มากมายนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ นี่ก็จะมาสอนวิธีลง patch Full Pack V สี่ กันนะครับผม อ่าก็ในนี้ขอย้ำนะครับเรื่อง คลิปวิดีโอนี้แล้วกัน ผมขอไม่ให้นำไปแจกจ่ายหรือเอาไปอัพลงที่ไหนนะครับถ้าจะลงก็คือให้ลงในเฉพาะ channel ของ ผมเท่านั้นนะครับถ้าใครเห็นก็โปรดแจ้งใครเห็นคนเอา patch ไปอัพ LINK เองแล้วแจกเองก็โปรดแจ้งนะครับถ้าใครจะเอาไปก็ ขอให้เอา LINK ที่ผมอัพนั่นแหละเอาไปแจก โอเคนะ เพราะว่า โดนมาทุกเวอร์ชันแล้ว <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ ไม่รู้จะไปว่าใคร <laughs> แต่ก็อย่าทำนะครับก็เนาะคนเขาตั้งอกตั้งใจนั่งทำขมักเขม้นนะครับ เมื่อเจอแบบนี้ก็เนาะหมดกำลังใจกันพอดี ถ้าใครจะเอาไปก็ ขอความกรุณาเอา LINK ที่ผมอัพนะครับ เอาไปทั้งตัวขั้นลิงก์อะไรที่ผมใส่ที่ขั้นลิงก์ไว้เอาไปทั้งหมดเลยไม่ต้องเอาไปใส่ที่ขั้นลิงก์ของคุณ นะครับเดี๋ยวต้องเสียเวลาอัพโหลดเสียเวลานั่งทำ patch นั่ง สารพัดสารเพเนาะ นะครับและที่สำคัญคือ ทุกเวอร์ชันเลยที่เอาไป ไม่มีแทบไม่มีเครดิตให้เลยนะครับ เอาเอาแต่ patch ไปเฉยๆเลยก็ นะครับขอรบกวนตรงนี้นิดนึง มีใส่เล็กๆน้อยๆข้างใต้อะไรก็ได้ไม่ว่าขอให้มันมีก็ยังดี นี่ครับอ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ อ่า patch โอ สี่ นี้ถ้าคนมีตัวเกมแล้ว มี patch หกจุดศูนย์ แต่ patch เพจ อี หกจุดศูนย์ แล้ว แล้วยังไม่ได้ลง ตกแต่งยังไม่ได้ลงของอะไรเลยนะครับท่านสามารถลง patch วี สี่ ได้เลยไม่ต้องไปลง อะไรทั้งสิ้น หรือใครกลัวเพี้ยนกลัวมีปัญหาท่านก็ลบ patch หกจุดศูนย์ ออกก่อนแล้วก็ลง patch หกจุดศูนย์ ใหม่แล้วค่อยลง patch วี สี่ อีกครั้งหนึ่ง นะครับอันดับแรกก็เนี่ยตัวเกมก่อนใครมีตัวเกมแล้วหรือใครยังไม่มีตัวเกมครับก็ตามลงให้ตามปกตินะครับ ส่วนนี้เป็นตัวเกมของผมนะส่วน ถ้าผมว่างเลยผมอัพตัวเกมให้ ครับตัวเกมไม่แนะนำให้ลงไดฟรีนะครับให้ลงไดอื่นที่ไม่ใช่ไดฟรีเพราะว่าส่วนมากเลย คนที่มาถามผมมันมีปัญหากัน เขาชอบลงเกมไม่ได้ฟรีกันนะขอให้ลงได้อื่นได้ดีได้อีอะไรสร้างที่ไม่ใช่ได้ฟรีได้ที่ลง Windows นะโอเคครับ อ่าพอลงเกมเสร็จแล้วมันก็ให้ ทุกอ่าลง key ลงอะไรแล้วก็ copy key ไปลงครับแล้วก็ลง crack เรียบร้อยการลง crack ก็ โปรดระวังโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ โปรแกรมสแกนไวรัสมันจะชอบลบแคค ทำให้เราเข้าเกมไม่ได้ ถ้าใครมีโปรแกรมพวก Not เอ วี จี เอ อะไรสักอย่างเนี่ย เอ วี จี อะไรอะทำการละเว้นโฟลเดอร์ไว้ไม่ให้มันเข้ามาสแกน นะครับ มันมีช่องละเว้นโฟลเดอร์อยู่ครับ พอลงตัวเกมเสร็จแล้วก็มาลง patch หกจุดศูนย์ ครับ เนี่ยตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเอา LINK ไว้ให้ อ่า แตกไฟล์ออกมา นะครับ พอคลิกเนี่ยคลิก next next start พอถึงหน้าตัวนี้นะครับ พอถึงหน้านี้ตัว patch นะครับ มันจะจำที่เรา มันจะ มันจะยังไงนะครับ มันจะจำ มันจะจำตัวที่เราลงเกมไว้ไว้แล้ว แต่ถ้าบางคนไหนมัน มันไม่ตรงกันให้ท่านกดเนี่ยตรงนี้นะครับ ให้มันไปลงทับที่ท่านลงเกมเนี่ย เช่น คุณลงได้ซี Program Files Konami Pro Evolution Soccer สองพันสิบสาม โอเคก็ลงในนั้น แต่ส่วนมากไอ้ตัวนี้มันจะ มันจะจดจำ ตัวเกมที่คุณลงมาอยู่แล้วเนาะ มันจะลง มัน มันจะติด มันจะพร้อมติดตั้ง ติดตั้งตลอดเลย แต่ถ้าก็สังเกตก่อนละกัน ถ้ามันไม่ตรงก็กดตรงนี้เปลี่ยนที่ลงให้มันตรงกับตัวเกมของคุณนะครับ อ่า ต่อไปก็รอ รอเสร็จปุ๊บนี่ก็กด exit ออก โอเคครับ จบแล้วครับ patch หก หกจุดศูนย์ นะครับ คราวนี้ลง patch หกจุดศูนย์เสร็จแล้ว ต่อไปมาลง patch V สี่ นี่คือ patch V สี่ ที่ผมอัดไฟล์ไว้ อ่า สิบห้า ไฟล์ครับ อัดไฟล์ไฟล์ละ ห้าร้อย เอ็ม บี หรือถ้าใครเจออันที่อัดน้อยกว่ากว่านี้ก็อาจจะเป็น LINK LINK ใหม่ที่ผมอัปโหลดใหม่นะครับไม่ต้องตกใจก็แตกไฟล์ไปเถอะ อ่า พอแตกไฟล์มาปุ๊บ ถ้ามีรหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้อง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับผม นี่คือ นี่คือรหัสผ่านนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าแตกไฟล์ได้เลยไม่มีรหัสผ่านก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยไปเลย โอเคเนาะ นะครับ เมื่อแตกไฟล์มาท่านจะได้โฟลเดอร์นี้นะครับ เนี่ย Pro S Pro Evolution Soccer สองพันสิบสาม เลย คลิกเข้ามาท่านก็จะเจออีกสามโฟลเดอร์นี้ อ่า เนี่ย ต่อไปให้เราเข้าไปในไดเกมที่ไดที่เราลงเกมนะครับ เนี่ยผมลงไปในได F โคนามินะครับ นี่ ลูกค้าทอสิบสาม นี่ ตอนแรกๆเลยนะ ตอนเราลงเกมอ่ะ มันจะมีให้เรามาแค่นี้ นี้ นี่ ประมาณเนี้ย ตอนเราลงเกมครั้งแรกเลย มันจะให้เรามาให้แค่สามตัว แต่พอเราลง patch หกจุดศูนย์ ปุ๊บ มันจะมีไอ้นี่เพิ่มมา นี่ นี่ มันจะมีไอ้พวกนี้เพิ่มมา อันนี้คือ patch หกจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเราลง หกจุดศูนย์ปุ๊บมันจะมีพวกนี้ขึ้นมา สังเกตไหมมันจะมีโฟลเดอร์เหมือนกันนะครับ อ่า ตัว patch ทุกอย่างจะอยู่ในนี้ ผมทำการตั้งค่าสวิตช์อะไรให้แบบ Copy มานะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากทำแบบเป็นตัว install ครับ อ่า ต่อมา ง่ายๆครับ ก็แค่เนี่ยกด Copy คลิกขวา Copy ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอามาวางทับในนี้ อืม นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ do this for all เนี่ย แล้วกดตอบ yes มันจะทำมันจะทำการลงทับทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องมากด yes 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 หลายๆครั้งนะครับ ถ้ามันขึ้นมาก็กดดูแล้วก็ yes ไปอีก แต่มีบางคนกด do this for all แล้วกด yes ไฟล์มันไม่ลงให้ เข้าไปเกมไม่เปลี่ยนยังเป็นตัวเก่า อ่า ผมเคยเจอครับเขาเขามาถามผมใน Facebook ผมเคยบอกว่าลองไม่ต้องกด do this for all ดูแล้วกดแต่ yes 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 ไปตลอด พันครั้งก็กดพันครั้งอ่ะเขาก็ครับครับลองลองทำตามดูปรากฏว่าหาย โดยที่ไม่ต้องกดลงทับ แต่กด yes เอา แปลกไหมคอมแต่ละคน <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คอมนะครับ ผมก็ไม่ทราบครับผม เพื่อเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับแค่นี้แหละครับ patch V สี่ใกล้เสร็จแล้ว เมื่อลงเสร็จหมดแล้วนะครับผมทีนี้ต่อไปเราจะมาทำการเลื่อนชั้นกัน เลื่อน เลื่อนชั้นนะครับ ให้เราเข้ามาในโฟลเดอร์ fix นะครับ ในนี้จะมีทุกอย่างเลยแต่ผมเปิดแบบลิงก์โหลดแบบลิงก์ดาวน์โหลดก็จะมีให้เหมือนกันนะโฟลเดอร์ fix เข้ามาจะเห็นนี่ไหมคำว่าเลื่อนชั้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นทีมเลื่อนชั้นนะครับ รวมถึงลีกสองด้วยที่ผมทำเนี่ย ผมทำไปแค่นี้แหละเพราะถ้าทำลีกอื่นเพิ่มผมก็ไม่มีเวลาแล้ว อ่า ผมเลยเอาลีกหลักๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีทำให้เลื่อนชั้นก็คือหนึ่งครับ เมื่อเราลง หกจุดศูนย์ ปุ๊บ เราจะมีตัว Page Edit Selector ขึ้นมาครับทำการเปิดมันขึ้นมา ครับ ส่วนใครที่เปิดไม่ได้มีปัญหาก็ให้เช็คคอมของท่านกับโปรแกรมที่จำเป็นในการเล่นนะครับ บางคนเปิดหน้าหน้าตาโปรแกรมนี้ไม่ได้เลย อ่า พอเปิดมาปุ๊บ ให้เรามาที่ สอง เอ็น ดี Division นะครับ อันอื่นไม่ต้องไปยุ่ง อ่าไอ้ขอนิดนึง อันนี้เป็น อันนี้เป็น scoreboard นะครับ เนี่ย มีหลายอันให้เลือกเลย ท่านชอบอันไหนกดคลิกที่รูป นะ ชอบ ชอบอันไหนกดคลิกที่รูป อ่า เพื่อนๆผมจะเอาสักอันแล้วกัน อ่า เอาอะไรดี อ่าเอาฟอกแล้วกันคลิกที่รูปอ่าขึ้นโอเค ครับเสร็จแล้ว scoreboard ถ้าอยากเปลี่ยนถ้าอยากเปลี่ยน scoreboard ให้มาเปลี่ยนที่นี่นะครับ แล้วก็มา ตัวเลื่อนชั้นนี้ ทำความเข้าใจกันก่อน ตัวเลื่อนชั้นนี้ที่ผมทำมันจะเป็นมันจะรวมถึงลีกสองนะครับ แล้วก็จะรวมถึง Master League ด้วย คนที่ลง วี สาม เคยเล่น วี สาม ก่อนจะเข้าใจนะอันนี้ก็คือถ้าคุณจะเล่น Master League ลีกไหนนะครับนะที่ที่อยู่ในลีกพวกเนี้ยลีกเยอรมันลีกสเปนลีกฝรั่งเศสลีกอิตาลีแล้วก็ลีกอังกฤษนะครับ ถ้าคุณจะเล่น Master League ลีกไหน ก็ ให้มาสวิตช์เป็นลีกลีกนั้นเพราะว่าแล้วก็เอาตัวเลื่อนชั้นนะไปลงทับเพราะว่า สมมติคุณลงตัวเลื่อนชั้นเนี่ยเป็นลีกอังกฤษ เนี่ยแล้วก็ลีกสองเป็นแชมเปี้ยนชิพแล้วแล้วมาสเตอร์ลีกอ่ะแบบคุมทีมจากการทีมคุณไปเล่นทีมลีกอื่น เวลาแข่งบอลถ้วยคุณจะไปเจอทีมจากลีกเนี้ยแชมเปี้ยนชิพมาแข่งกับคุณซึ่งไม่ใช่ลีกซึ่งมันจะไม่ตรงลีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาสเตอร์ลีกคุณอยากจะเล่นลีกอังกฤษพรีเมียร์ลีกคุณก็มาสวิต แล้วก็ลงตัวเลื่อนชั้นของสกายเบสแชมเปี้ยนชิพนะครับอย่างเช่นผมจะเล่นลีกนี้โอเค นี่ที่ผมเลือกเลือกไว้แล้วแต่นี่ผมอยากจะเปลี่ยนละ เป็นบุนเดสลีกาสองคลิกที่รูป รอสักครู่ โอเคขึ้นโอเคแล้ว ต่อไปก็มาแตกไฟล์ครับ อ่าให้ Copy ทั้งหมดเลย เจ็ดตั้งเจ็ดไฟล์นะให้ Copy ตั้งเจ็ดไฟล์นะครับ Copy มา แล้วมาที่ที่เราลงเกมนะครับ ต่อมามาเข้าที่คลิก cover สิบสาม Page Edit เอ็ม แอล ไอ เอ็ม จี ดี ที ศูนย์ เอฟ อ่าลงทับไปเลย โอเคครับ patch ผมนะครับ patch วี สี่ นี้จะเป็น patch แบบ เน้น Copy วางครับไม่ต้องลงอะไรให้ยุ่งยากครับ Copy วางไม่กี่ครั้ง นี่ครับเสร็จแล้ว patch วี สี่ อ่าต่อมา มาลง save เกม นะครับ save เกมเข้ามาที่ My Document ต่อมามา Konami Pro Evolution Soccer สองพันสิบสาม save นะครับอ่าแล้วเราก็เข้ามาในนี้ นี่เราจะเจอไฟล์พวกนี้อยู่ นะครับ Copy ให้หมดเลย Copy แล้วก็เอามาวางอย่างนี้นะครับ วางทับไปให้หมด เนี่ย วางทับไปให้หมดหรือกด หรือกดเนี่ย Copy and Replace ก็ได้สี่สิบสามครั้งก็ได้ ถ้าใครไม่อยากกดหลายๆครั้งก็กดนี้ Replace รอบเดียวครับมันจะลงทับให้หมด โอเค ครับ เสร็จแล้วครับ patch V สี่ ง่ายๆครับ ใครๆก็ลงได้ อ่า ต่อไปวิธีลงของเสริม ย้ำนะครับ ห้ามลง ห้ามลงเยอะและห้ามลงมั่วครับ ลงเมื่อถ้าลงเยอะและลงมั่วอาจจะมีเพี้ยนได้ ของเสริมทุกอย่างนะครับ ให้เข้ามาที่ Kit Server สิบสาม นะครับ และลงในใน Page Edit นะครับ ส่วนนี้เป็นไฟล์สนามนะ ผมแยกไว้ อันนี้ให้เข้ามาลงใน Page Edit img นี่ถ้าจะเจอ ดี ที ศูนย์ ศูนย์ ต่างๆ ดี ที ศูนย์ เอฟ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม อย่างเช่นคุณโหลดไฟล์รองเท้ามา มันจะมีสังเกตไหมครับบางคนแตกไฟล์มามี ดี ที ศูนย์ เอฟ ดี ที ศูนย์ สี่ เอ้ย แล้วลงไปไหนวะ อ่า ไม่ต้องตกใจครับ ก็คือให้ท่านเข้าไป ในในไฟล์ ดี ที ศูนย์ เอฟ แล้วก๊อปไฟล์ที่เขียนว่าเนี่ย ไฟล์พวกเนี้ยก็แค่ copy ปุ๊บ อย่างเช่นถุงมือ เนี่ย ถุงมือ ถุงมือมาเนี่ย มีหลายสีเลย ผมอย่างเช่นผมอยากได้สีนี้ วิธีอ่านวิธีลงบอกมันบอกให้ลงใน ดี ที ศูนย์ ดี อ่า ดี ที ศูนย์ ดี ในตอนนี้ผมก็ copy ไปแล้วเข้ามา ดี ที ศูนย์ ดี แล้วแล้วก็วาง แหมทับไฟล์เก่าก็วางไปเลย นะครับ ต่อมา ภาษาไทย บอกวิธีลบภาษาไทย อันนี้จะบอกอยู่ครับว่าลบว่าลงยังไง มันบอกให้ copy paste ไทยสคริปต์สองสามนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณภาษาไทยจากแพทสคริปต์สองสามนะครับนะฮะ เจ้าพ่อเจ้าพ่อเพจภาษาไทย แล้วก็ config นะครับ ให้เอาไปลงใน ที่ลงเกมมันจะบอกเลย คิดเซิร์ฟเวอร์สิบสามวางลงทับไปเลยอ่าวางซึ่งหมายความว่า copy สองอันนี้ เข้ามาในคิดเซิร์ฟเวอร์สิบสามแล้วก็วางวางไปเลย เนี่ยวางตรงนี้เลย copy วางไปเลยอ่าก็ทีนี้ก็จะมีภาษาไทยในเกมแล้ว ว่าตอนนี้ตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมาถ้วย นี่มีหลายถ้วยเลย หลายลีกด้วย อ่าถ้วยเราเข้ามาอย่างเช่น ผมอยากลงถ้วยพรีเมียร์ลีก เห็นไหมมันจะมี ดี ที ศูนย์ เจ็ด กับ ดี ที ศูนย์ เก้า เราเข้ามาที่เหมือนเดิมครับ Page Edit img อ่า เห็นไหมหา ดี ที ศูนย์ เจ็ด นี่แล้วก็คลิกเข้ามา copy copy แล้วก็วางครับอะไรนี้ต่อมา ดี ที ศูนย์ เก้า อ่า แล้วก็ copy แล้วก็วาง นะครับ เห็น ต่อไปถ้วย เอฟ เอ ครับ ก็ลงได้นะครับ เพราะว่ารหัสไฟล์มันไม่ซ้ำกัน เห็นไหม แล้วก็ copy ไฟล์มา แล้วก็มาวางนะครับ ปกติถ้วยนะครับ แต่ละลีกมันจะลงได้แค่ถ้วยถ้วยละลีกนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ไฟล์อันเดิมๆนี่แหละ เนี่ยใช้ไฟล์อันเดิมๆเนี่ยเพียงแค่เปลี่ยนรูปถ้วย เฉยๆเอง อันนี้ อันนี้เก้าสี่หนึ่งหนึ่งหกใช่ไหมครับ ส่วนพรีเมียร์ลีก ก็จะเป็น เนี่ยแปดหกเนี่ยมันจะไฟล์ไม่ตรงกัน แต่บางถ้วยไฟล์มันจะตรงกันอย่างเช่นยูโร เห็นไหมแปดหนึ่งเก้าหกมันจะมันจะเริ่มซ้ำๆกันกับกับถ้วยพรีเมียร์ลีกหรือหรือถ้วย เอฟ เอ ครับมัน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 จะเริ่มซ้ำกันแล้ว นะครับแปดหกใช่ไหมครับมันจะเริ่มซ้ำกันไฟล์ซ้ำกันแต่ว่ามันจะเปลี่ยนถ้วยเท่านั้นเอง นะครับใครจะเล่นใครจะเล่นมาสเตอร์ลีกถ้วยไหนลีกไหนก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับลงไปได้เลย ต่อไปภาคไทย ภาคไทยนะครับเมื่อแตกไฟล์ออกมามันจะบอกเลยว่ามันจะมีโฟลเดอร์อะไร ถ้าใครอยากลงภาคไทยก็แตกไฟล์ออกมานะครับ เนี่ยมันจะบอกเลย ดี ที ศูนย์ อี นะครับเนี่ยมีแล้ว ดี ที ศูนย์ อี ให้ copy ไฟล์ใน ดี ที ศูนย์ อี ทั้งหมดเลย copy นะครับแล้วเอามาวางในนี้เนี่ยเนี่ย copy หมดเลยแล้วเอามาวางในนี้ โอเคเนาะ มาโอเคอันนี้หมดหรือยังเนี่ย อ่าใช่เครดิตอ่าต้องขอบคุณเครดิตนะทุกทุกท่านทุกคนนะครับ อ่าฮะ ก็คือนะ ผมก็ไม่ได้ทำทั้งหมดหรอก พวกหน้าตา จริงๆชุดมั่งอะไรรองเท้ามั่งผมก็มีทำนะครับทำเองมั่งก็ ทำไม่หมดหรอกถ้าทำหมดโอ้โหก็เก่งเกินไปแล้วใครใครจะขยันทำขนาดนั้น นะครับคือทุกคนใส่ เครดิตให้หมดนะครับแล้วก็รวมแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานที่ช่วยทำ วี สี่ ทุกคนด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณวัฒนา คุณบู้นะครับ คุณเป้สุดประเสริฐโอ้อีกสองสามคนนะครับ ต้องขอบคุณนะที่ช่วยกันทำนะครับให้มีแพท วี สี่ ได้ จนถึงตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ อ่าครับนี่ครับตอนนี้แพท วี สี่ ก็เสร็จแล้วตอนนี้สามารถเข้าเกมได้เมื่อกี้ผมกดสวิตช์ลีกบุนเดสลีกาสองไปแล้วใช่ไหมอ่าแล้วเราเรามาดูกัน อย่าลืมนะครับว่า ท่านต้องลงตัวเกมก่อนลงแพท หกจุดศูนย์ ถึงค่อยมาลง วี สี่ นะครับลงตัวเกมแล้วมาลง วี สี่ เลยไม่ได้นะต้องลงแพท หกจุดศูนย์ ก่อน นะครับผม ห้ามลงข้ามขั้นโดยเด็ดขาด โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะขอข้ามวิดีโอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับมันเป็นมันเป็นวิดีโอพรีเมียร์ลีก <laughs> โอเค ส่วนที่ ส่วนอันนี้ก็จะ อ่า อ่าส่วนไอ้ที่ขึ้นมาครับไอ้ส่วนไอ้ที่ขึ้นมาทางซ้ายมือครับก็จะเป็น Gameplay Tool นะครับ ไอ้ Gameplay Tool นี้เอาไว้เปลี่ยนป้ายข้างสนามนะครับใครอยากลงก็ลงได้ครับผมจะแนบไปอยู่ แล้วก็บอกวิธีลงแต่คนที่ลง Gameplay Tool ป้ายข้างสนามจะขึ้นตามจริงนะครับแต่ข้อเสียคือรองเท้าทุกคนจะใส่รองเท้าคู่คู่เดียวกันทั้งหมดเลย นะฮะแล้วค่อยมาปลดล็อกแล้วแล้วค่อยไปปลดล็อกรองเท้าอีกทีนึง แต่ถ้าใครไม่ฟิกเรื่องรองเท้า ก็ลงเกม Play ทู ได้ หรือถ้าใคร ไม่ fix เรื่องใครถ้าใครไม่ fix เรื่องป้ายข้างสนาม ก็ไม่ต้องลงเกม Play ทู นะครับ ตรงเท้าทุกคนจะได้ ตามจริง อ่า นี่ครับ ลีกสองบุนเดสลีกาที่ผม สวิตช์เมื่อกี้ อย่าลืมนะครับสวิตช์ก่อนนะ แล้วค่อยมาลงตัวเลื่อนชั้น นะครับผม ครับผม ทุกอย่างเป็นของใหม่หมดครับ ไม่ต้องห่วง ครับ ใครมีใครลงเกมมีปัญหาอะไรอะไรก็ทักเข้ามาในกลุ่ม เพจ สองพันสิบสาม Full Pack ได้นะครับ ส่วนรองเท้าก็ตรงบางตรงบางคนบางคนก็ไม่ตรงนะครับ <laughs> เพราะยังเพราะยังไม่ได้ไปเช็ค ยังไม่ได้ไปเช็คเลยครับว่าใครใส่รองเท้าอะไรครับ ถ้าใครจะใครอยากจะเปลี่ยนรองเท้านะครับ ก็มาที่แก้ไขนะครับ เนี่ยแก้ไข มาที่เนี่ยอันแรกก็อันที่สองนะครับ เลือกทีม เลือกลีกแล้วก็เลือกทีมครับ แล้วก็เลือกคน เลือกคนแล้วก็มาตัวนี้ครับ Accessory อะไรเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่าเครื่องประดับนะพอเข้ามาแล้วก็บูท อ่าเลือกเลยครับรองเท้าใหม่หลายคู่อยู่ครับ แล้วก็เลือกเอาครับว่าจะเอาคู่ไหนให้ให้ให้ใครใส่ อย่างเช่น นี่ผมเอานี่แล้วกันนะกดไปรองเท้าก็โอเค เปลี่ยนแล้ว โอเคนะครับนี่ก็เสร็จแล้วการลงแพทลงแพท วี สี่ ก็ไม่น่าจะยากนะครับ แตกไฟล์ออกมา อ่าก๊อปไอ้สามอันนี้ หรือเข้าเข้าไปก๊อปไฟล์ข้างในก็ได้ ถ้าใครกลัวจะผิดพลาดเนาะแบบลงแบบก๊อปปี้แบบละลงแบบละเอียดทีละขั้นตอน นะฮะเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยหรือก๊อปก๊อปมาหมดเลยก็ได้เนี่ยก๊อปทั้งหมดหรือจะก๊อปทีละอันก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวก็จะก๊อปปี้ทีละอันแล้วก็เอามาวางไอ ไอ เอ็ม จี ก็เอามาวาง แล้วก็เพจคิดโซสิบสามก็เข้ามาในคิดโซสิบสามนะครับก๊อปปี้ทั้งหมดเลย แล้วก็เอามาวางในนี้นะฮะหรือใครจะก๊อปปี้ทั้งหมดเลยก็ได้ ครับลงเสร็จแล้วเข้ามาในฟิกครับไปลงเซฟเกมใน นี่ผมทวนอีกรอบเลยเนี่ย อ่าโคโนมิ โอเอชั่นเซฟอ่ะก๊อปปี้เข้ามาลงในนี้ให้หมดเลย ต่อไปก็เลื่อนชั้นอ่าจะเล่นลีกไหนก็ จะเล่น ส่วนถ้าใครไม่ได้เล่น Master League นะครับ จะเล่นแบบแมตช์ธรรมดา ท่านก็แล้วแต่เลยท่านอารมณ์อะไรก็ได้นะครับ ก็ ให้เพียงแต่ว่าให้มาสวิตลีกเนี่ยพวกนี้ก่อน พอเนี่ยซีเรียลบีบินเนี่ยก็เข้าไปอันนี้สวิตกดเสร็จปุ๊บ กดที่ภาพเสร็จปุ๊บกดโอเคแล้วก็ค่อยแตกไฟล์ แตกไฟล์เสร็จแล้วก็เอามาลงที่ PES Edit เอ็ม แอล นะครับ เพจ ไอ เอ็ม จี ที ศูนย์ เอฟ เนี่ยเนี่ยนี่นี่ก็มีบอกอยู่วิธีลงนะครับ อ่านกันได้ อ่า อันนี้แก้ยูโรป้าเด้ง แพทนี้คงคงไม่เด้งแล้วแหละ ผมแก้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เอาไว้ก่อนเผื่อเป็นคนลงแล้วเด้งนะครับ อ่า ต่อไปเป็นตัวโปรแกรม ในการเล่นเกม อันนี้ก็ถ้าใครไม่มี แน่ๆเลยเล่นไม่ได้ อันนี้ใครไม่ลงเข้า PES Edit Selector นี่ไม่ได้ เนี่ยไอตัวเนี้ย อันนี้โปรแกรม WinR นะครับ ตัวล่าสุดที่ผมใช้อยู่นะครับ อ่าเผื่อบางคนมีปัญหาในการแตกไฟล์ ส่วนนี้แคคเกมนะครับ เผื่อใครทำแคคเกมหาย หรือใครมีแคคเกมจากตัวเกมอยู่แล้วที่โหลดมาก็ใช้ได้ครับผม ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านครับ โอเคครับ แพทอ่าพวกผมพวกผมกับทีมงานก็ ขอให้ท่านเล่นเกมอย่างสนุกนะครับ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ ถ้ามีอะไรที่ผมไม่สามารถไม่รู้และไม่สามารถตอบได้ก็ขออภัยด้วย นะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะให้คงจะให้ความติดตามตลอดกันไปเนาะอาจจะอาจจะมีแพท วี ห้า มาด้วยก็ได้ไม่แน่ใจ <laughs> โอเคครับ ก็ ขอจบ วิธีการลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ เออ ลืมไปมีหลายคนถามว่าทีมชาติไทยทำไหม ทำครับ หน้าก็ มีหน้าสแกนมั่ง มีหน้า เอช ดี จากหลายๆคนมากเอามาลงนะครับ ก็ให้เครดิตกันหมดทุกคนแล้วนะครับ ก็ ครับ ขึ้นว่า full pack แล้วก็รวมรวบรวมของต่างๆเข้ามาด้วยกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ก๊อปเข้ามาทั้งหมดซะทีเดียว <laughs> ก็ทำมีก็มียังมีทำอยู่บ้างนะ <laughs> เอาครับผมนี่ก็สวัสดีครับ